ซ่อนมะนาวหนึ่งลูกไว้ตรงนี้ แล้วเงินจะไหลมาเทมาไม่หยุด ฟังให้จบ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล จากวันนี้ คุณจะไม่จนอีกต่อไป เพราะคุณกำลังจะได้รู้เคล็ดลับโบราณที่คนรวยรุ่นเก่าใช้กันจริง พลังธรรมชาติที่เรียบง่าย แต่ดึงดูดเงินได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยไม่สิ้นสุด ขอให้คนที่ได้ยินเสียงนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีเงินใช้ทุกวัน มีโชคทุกคืน อะไรก็ตามที่คุณปรารถนา ขอให้สำเร็จอย่างง่ายดาย พลังมะนาวที่หลายคนไม่เคยรู้ หลายคนอาจมองว่า แค่มะนาวหนึ่งลูกจะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง แต่ในศาสตร์ความเชื่อไทยอินเดียโบราณ มะนาวคือตัวแทนของการตัดกรรมลบ น้ำมะนาวคือของเปรี้ยวที่มีฤทธิ์ในการทำลายพลังด้านลบ และถ้านำมาซ่อนในจุดที่เหมาะสม จะกลายเป็นของมงคลแรงสูง ดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ได้ทันที มีหลายตระกูลเก่าในอยุธยา ใช้มะนาวหนึ่งลูก ซ่อนไว้ใต้หิ้งพระ หรือแม้แต่ในห้องนอนใต้หมอนของเจ้าของบ้าน เพื่อไม่ให้คนในบ้านจน ไม่ให้เงินรั่วไหลออก และมีบันทึกว่า ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ คนเหล่านี้ก็ยังขายดี มีเงินใช้ตลอด อีฟ ขอให้ทุกคนที่ซ่อนมะนาวหนึ่งลูกไว้ในจุดที่เราจะแนะนำวันนี้ มีเงินเข้าแบบไม่ขาดมือ มีโชคหล่นลงมาจากฟ้า มีลาภลอยเข้ากระเป๋า การงานก้าวหน้าเร็วทันใจ ลูกค้าเข้ามาไม่หยุด ใครที่เป็นหนี้ ขอให้ปลดหนี้ได้ง่ายดาย ซ่อนไว้ตรงไหนถึงจะศักดิ์สิทธิ์จริง จุดที่ดีที่สุดในการซ่อนมะนาวหนึ่งลูกคือ หนึ่ง ใต้หมอนที่คุณนอนทุกวัน เป็นจุดที่เชื่อมกับจิตใต้สำนึกของคุณ พลังมะนาวจะช่วยตัดสิ่งร้ายในฝัน ช่วยให้จิตดึงดูดแต่เรื่องดี สอง ในกระเป๋าสตางค์ใบเก่า ห่อผ้าขาวบาง ไม่ต้องใส่ทุกวัน แค่เก็บไว้ในลิ้นชัก ถือเป็นเครื่องรางเรียกเงินให้ไม่รั่วไหล สาม หน้าหิ้งพระ หรือมุมที่ไหว้เจ้าที่ในบ้าน ตั้งใจถวายเพื่อให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางทรัพย์ สิ่งสำคัญ ต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ พร้อมพูดคำอธิษฐานแบบที่เราจะให้ต่อไปนี้ ก่อนนอนทุกคืนให้พูดเบาๆแบบนี้ ข้าขอฝากมะนาวลูกนี้ไว้ ให้เป็นพลังนำโชค ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ขอให้เงินทองเข้ามาแทนที่ ขอให้มีทรัพย์ มีโชค มีชัย ตั้งแต่วันนี้ ขอให้ชีวิตพลิก จากจนเป็นรวย จากรอเป็นได้รับ เงินทองขอจงไหลมาเทมา ด้วยพลังแห่งความศรัทธาและบุญเก่าที่ข้าสั่งสมมา สาธุ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง มีผู้หญิงคนหนึ่ง ซ่อนมะนาวไว้ใต้หมอนตามคำแนะนำ ไม่ถึงเจ็ดวัน ได้โชคก้อนใหญ่จากการถูกรางวัล ทั้งที่ไม่เคยถูกรางวัลมาก่อนเลยในชีวิต อีกคนหนึ่ง ขายของออนไลน์ยอดไม่ขึ้นมานาน วันหนึ่ง ลองทำตามวิธีนี้ ซ่อนมะนาวบวกอธิษฐาน ภายในสามวัน มีออเดอร์เข้ามาเกือบพันรายการ เธอบอกว่าเหมือนมีอะไรมาเปิดทางให้ชีวิตเลย ขอให้คนที่ได้ฟังถึงตรงนี้ มีเงินเข้าสามทาง มีโชคเจ็ดวันติด ได้ทรัพย์ตลอดปี ไม่จนอีกต่อไป ใครคิดร้ายให้แพ้ภัยตนเอง ใครอธิษฐานขอให้สำเร็จโดยไว เคล็ดลับเสริมแรงศรัทธา ทุกวันศุกร์ ให้หยิบมะนาวมาวางกลางแสงแดดตอนเช้าสามนาที แล้วอธิษฐานอีกครั้งด้วยคำว่า ขอให้พลังธรรมชาติเติมโชคให้ลูก เงินทองไหลมาไม่สิ้นสุด ชีวิตพุ่งขึ้นไม่หยุด นับจากนี้จะมีแต่ปาฏิหาริย์ แค่ซ่อนมะนาวหนึ่งลูกไว้ในที่เหมาะสม พูดกับมันด้วยความศรัทธา ใส่ใจในทุกถ้อยคำที่ออกจากปาก และมีความเชื่อว่า ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย แล้วปาฏิหาริย์ก็จะวิ่งมาหาคุณโดยไม่ต้องตามหา ขอให้คนที่เปิดคลิปนี้ มีเงินเข้าเหมือนน้ำ มีทรัพย์หลั่งไหลไม่หยุด มีโชคจากทุกทิศทาง ร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรค ไม่มีหนี้ และขอให้คุณร่ำรวยจนลืมความจนไปเลย หากคุณเชื่อว่าคำอธิษฐานเปลี่ยนชีวิตได้